มาตามค่ะ มาตาม ตะลบอยู่ไหน แล้วม่อนน่ะ ม่อนอยู่ไหนอะลูก ไม่รู้ ม่อนอยู่ไหน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ม่อนอยู่ไหน <laughs> โอเค โอเค มันขี้บ่นนะนักรบอะ ชามนึงละ ม่อนชามนึง ม่อนเลย กินไปลูก เออ ม่อนกินไป เออ ตัวใหญ่ทั้งคู่ ไม่รู้วันนี้จะเจอนภาหรือเปล่า ไอเอียมานั่งรอแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวรีบไปก่อนนะคะ มานะคะนภาวันนี้มาโอ้แม่อ้อมใจคอไม่ดีเลย เนี่ย เป็นห่วงมันเนี่ย แล้วยุงก็เยอะด้วยนะเนี่ย นี่ไอเอียไปไหนละแต่เอียมันไม่กินอ่ะ เนี่ยมันอ่ะ มันกินที่ไหนล่ะคะ มันไปตามแต่มันไม่กินมันเนี่ยเดี๋ยวจะหงอนเขี้ยวมันจริงๆเลยทั้งวันอ่ะ หาแม่อ้อมทั้งวันนภาอยู่นี่แม่อ้อมให้เยอะเลยแหละ โอ้ย เวลามันไม่มาทีแม่อ้อมเป็นห่วงมันมากเลยอะ แต่เอีย กินที่ไหนล่ะคะ คุณแม่ไปไหนละคุณแม่ก็ไม่กิน บางทีมาดมๆแล้วแต่อารมณ์นาง แล้วพากินไปเลยลูกเยอะๆลูก แม่ไปก่อนละ นักรบ ไปกินของม่อนต่อ ฮะ แม่ต้องมาเกลี่ยให้มันม่อนกินนิดเดียว